สวัสดีค่ะ จิวค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ LOVEintrend ค่ะ
สวัสดีครับโปเต้ครับ ความรักไม่เคยตกเทรนด์ อินเทรนด์ตลอดเวลา และจะอินเทรนด์ตลอดไปครับ รายการเราแพร่ภาพออกอากาศเป็นประจำทุกสัปดาห์ทางช่อง Cable News และ เค ซี วัน ครับ
LOVEintrend ได้แบ่งออกเป็น สาม ช่วงเวลาด้วยกันค่ะ นั่นคือช่วงแรกช่วง Story of Love เป็นการนำเสนอเรื่องราวความรักในรูปแบบต่างๆ เพื่อให้เราได้นำเรื่องราวความรักเหล่านั้นมาเป็นบทเรียนให้กับชีวิตความรักของเราค่ะ
และช่วงที่สองครับ เป็นช่วง Question of Love ครับ เป็นคำถามดีๆครับ คำถามเกี่ยวกับความรักสไตล์ LOVEintrend ครับ
และในช่วงท้ายของรายการนั่นคือช่วง Variety of Love เป็นการนำเสนอหลากหลายสิ่งดีที่เป็นประโยชน์ต่อการส่งเสริมความรักให้มั่นคงยั่งยืนค่ะ ช่วง Story of Love Story of Love สัปดาห์นี้เป็นเรื่องราวที่ต่อเนื่องจากสัปดาห์ที่แล้ว เรื่องราวความรักของคุณชัยและคุณตุ่มจะเป็นอย่างไรต่อไปนั้นไปชมกันเลยค่ะ
ยังไงคะโรคที่เป็นมะเร็งส่วนไหนของร่างกาย
ที่มดลูกจ้ะ
อืมแล้วเป็นไงตกใจไหมเมื่อรู้ว่าตัวเองเป็นโรคแบบนี้
แบบ หัวใจสลายเลยอะ
อืม
หัวใจสลายแล้วก็ ถ้าเราเป็นอะไรไปเนี่ย พ่อแล้วก็สามี
อืม
เขาจะอยู่ยังไง
อืม
ใครจะดูแลเขา เป็นห่วงเขาไม่ได้ห่วงตัวเอง
อืม
ห่วงเขามาก เนี่ยน้ำตาไหลแล้ว ตัดเอานะ
<laughs> แต่ในที่สุด
ก็ ผ่านมาได้ดี
อือฮึได้รับการรักษา
ค่ะได้กำลังใจจากเขา
อืมค่ะ
เขา
ดูแลดูแลกันและกันยังไงในช่วงเวลานั้น
แกปลอบใจฉันนะนะ หมายถึงแกปลอบใจกันยังไง
อืม
ปลอบใจแบบไหน
ที่แกปลอบใจฉันมาน่ะ
ตอนที่รู้ว่าภรรยา
ไม่ตายหรอก
เออไม่ตายหรอกเดี๋ยวมันก็หายแล้วอย่างเงี้ย
เออ อืมนี่นี่คือสิ่งที่เราบอกกับภรรยา
เออนั่นแหละ
แล้วในใจคิดอย่างนั้นจริงๆไหมว่าเออเขาต้องหายนะเขาอะไรอย่างนี้
คิดจริงๆเป็นมะเร็งนี่เขาก็รักษาหายทุกคน
อืม อืมอืมอืม
เออ ถ้าตัดออกแล้วอย่างเงี้ย
อืมอืมเป็นที่มดลูกเนาะตัดออกมันก็ต้องหายอย่างนี้ใช่ไหมคะ
เออ เออ เออเดี๋ยวมันก็หาย
อ่าอ่า
เออมันไม่ตายหรอกบอกเงี้ยบอกเงี้ย
อืมนี่คือสิ่งที่บอกภรรยาไป
นั่นแหละ
พอเราได้ยินเขาพูดอย่างนี้เรารู้สึกยังไง
ก็ ดีใจ
อืม
ที่เขาไม่ทอดทิ้งเรา
อันนี้ก็
อืม
มันไม่หายหรอกพี่ <laughs> มะเร็งมีแต่ตายอย่างนี้
<laughs>
แต่เราเรารู้ว่าเขาจะปลอบใจเรา
ก็พูดนะ
อืม
เออ
แต่เรารู้ว่ามะเร็งไม่รอดสักคน
อืม
เพราะที่เห็นเห็นมาเพื่อน ป้าก็ตายเพราะมะเร็งมดลูกคือกัน
อืม อืม
แล้วเราจะรอดได้ยังไง
อืมอืมอืม
แต่เราเข้าใจว่า เขาจะปลอบใจเราเพื่อให้เรามีกำลังใจดีขึ้น
อืม อืมอืม
เราเข้าใจแต่เราดีใจที่เขาไม่ทิ้งเรา
อืม อืม
ถ้าเป็นผู้ชายคนอื่น
อืม
เขาคงจะไปจากเราไปแล้วนะ
อืมอืม
เราดีใจ ก็เลย มันมีความสุข ความสบายใจไม่ได้คิดอะไร
อืม
ก็เลยหายมาได้ทุกวันนี้แหละ
อืมนะคะได้รับการรักษาทั้งในด้านร่างกายด้านจิตใจเราก็ได้รับกำลังใจที่ดีในที่สุดเราก็ผ่านพ้นวันนั้นมาได้นะคะผ่านจากโรคร้ายนั้นได้ก็รักษาแล้วหายแล้ว
จ้ะ จ้ะ ใช่ จ้ะ
ตัดออกไปแล้วใช่ไหมคะโอ้ค่ะปกติทั้งสองท่านชอบแสดงความรักไหมคะ
จ้ะ ชอบ
เช่นอะไรบ้าง
มักจะ เวลา ไม่เหนื่อยไม่อะไรมักจะหยอกกันว่า พี่ ฉันรักแกนะ รักพี่นะพี่นะ
<laughs>
อย่างเงี้ย
<laughs>
<laughs> มักจะหยอกกันแบบนี้
แล้ว อ๋ออย่างนี้เลยใช่ไหมคะแล้ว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 คุณชัยทำยังไง
ไม่ไม่ไม่เคยเลย
<laughs> มีแต่ภรรยาอืมก็คือมีความสุขอยู่แล้วแหละแม้รู้ว่าภรรยานั้นใช่ไหมคะโอ้โห
เออมีแต่ภรรยา เออ เออ
ค่ะแล้ววันนี้มีความในใจอะไรที่อยากจะบอกแก่กันและกันไหมนี่ทางรายการของเราเปิดโอกาสให้ได้พูดความในใจต่อกันและกันในวันนี้อ่ะให้ให้คุณตุ่มพูดก่อน อาจจะขอบคุณในสิ่งที่ผ่านมาที่ ร่วมใช้ชีวิตด้วยกันมาเคียงบ่าเคียงไหล่ด้วยกันมาจนถึงวันนี้
รักพี่จริงๆขอบคุณที่พี่ไม่ทิ้งไม่ไม่อะไรฉัน
เออพี่ก็รักเหมือนกัน
ยังดีใจ <laughs>
แม่เก่ง
คือทั้งสองท่านนี่รักสัตว์มากใช่ไหมคะมีสัตว์เลี้ยงอะไรบ้างคะในบ้าน
จ้า ตอนนี้มีหมากับนก
อือหือกี่ชีวิตคะ
อ่า
หมาหนึ่ง
สี่ หมาหนึ่งนกสี่
อืมแล้วก็ยังทราบว่ามีลูกบุญธรรมอีกคนหนึ่งใช่ไหม
ใช่จ้ะ
อ๋อ ก็คือทั้งสองท่านไม่มีลูกพยายามแล้วไปหาคุณหมอหมด
ใช่
ค่าใช้จ่ายไปเยอะแล้วแต่ก็ยังไม่มีสุดท้ายไปยังไงคะถึงได้อ่าลูกบุญธรรมมา
ใช่ ไม่มี คือพ่อปู่นี่เขาเป็นคนเอามาให้
ค่ะ
อ่าจากอุดร เขาบอกว่า พ่อได้เด็กน้อยมาคนนึง
ค่ะ
เลยอยากให้ลูกนะเอาไปเลี้ยงเป็นลูก
ค่ะ
จ้ะฉันก็เลยบอกว่าพ่อเอามาให้ดูก่อนสิหน้าตาดีไหม
อืม ค่ะ
สะอาดสะอ้านไหมอะไรอย่างเงี้ยพ่อเขาก็เอามาให้ดูพอให้ดูปั๊บเขาบอกเลี้ยงไปเถอะ
อืม ค่ะ อืม
เลี้ยงมันไปแล้วมันก็ดีเองสงสารมัน
ค่ะ ค่ะ
เลี้ยงเอาบุญแต่หมาสูยังเลี้ยงเขาก็ว่าอย่างนี้
เออ <laughs> ค่ะ
ก็อ่ะเลี้ยงก็เลี้ยง
ค่ะ
ก็เลี้ยงมาจน ได้สิบห้าปีแล้ว
โอ้สิบห้าปีผ่านไป
จ้ะ
ค่ะ อืมค่ะเนื่องจากว่าทั้งสองท่านเป็นคนที่มีจิตใจโอบอ้อมอารีไม่ว่าจะเป็นกับสัตว์ ที่บางทีบอกว่ามีนกบินมาเจออยู่ในมืออย่างนี้ก็เลี้ยงไว้เลยอย่างเงี้ยใช่ไหมคะหรือว่าแม้แต่สัตว์อ่าอย่างสุนัขนะคะหรือว่าแม้แต่กับคนนะเชื่อว่าสิ่งดีเหล่านี้จะส่งผลทำให้ชีวิตและสุขภาพร่างกายจะจะดีมากยิ่งขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ
ใช่จ้ะ อ่า อ่า จ้า
ค่ะสุดท้ายมีข้อคิดอะไรดีๆอยากให้กับท่านผู้ชมทางบ้านไหมคะในการใช้ชีวิตคู่ค่ะ
อยากให้ท่านผู้ชมดูแล้วฟัง คือ การที่เราเลือกคู่มาแล้วเราคิดว่าดี
ค่ะ
มันดีสำหรับเรา เราต้องอดต้องทน
อืม
แล้วเราจะอยู่ด้วยกันได้นาน ตลอดไป
อืมค่ะ
ค่ะ
ต้องอดต้องทนนะคะแล้วคุณชัยล่ะคะมีข้อคิดอะไรดีๆให้กับท่านผู้ชมทางบ้านไหมคะ
ไม่มีเลยพูดไปเลย
<laughs> ก็คือภรรยาพูดแล้วอยู่ในนั้นแหละใช่ไหมคะค่ะ
เออ อยู่ในนั้นแหละเออ
ก็ขอบคุณที่ร่วมรายการกับเรานะคะทำให้เราได้เห็น
ครับ
อีกครอบครัวหนึ่งอีกสถานการณ์หนึ่งอีกแบบหนึ่งในชีวิตนะสิ่งที่เจอสิ่งที่ผ่านพ้นมาด้วยกันนะคะแต่ความรักนี่ยิ่งใหญ่จริงๆสำหรับครอบครัวนี้นะคะความผิดพลาดครั้งเดียวทำให้เปลี่ยนชีวิตได้เลยเพราะความรักที่มีต่อกันและกันนะคะแล้วก็แม้ต้องเผชิญกับโรคร้ายแต่ความรักที่มีต่อกันและกันทำให้มีกำลังใจที่จะผ่านพ้นวันนั้นมาได้นะคะแล้วก็สิ่งดีที่ทำกับผู้อื่นกับคนกับสัตว์สิ่งเหล่านี้ก็จะส่งผลให้ชีวิตมีความสุขมากยิ่งขึ้นและมีสุขภาพที่แข็งแรงต่อไปนะคะขอบคุณที่ร่วมรายการค่ะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
เห็นไหมคะว่าวิกฤตที่เจอมาด้วยกัน กลับกลายเป็นโอกาสที่ทำให้รักและผูกพันกันมากขึ้น LOVEintrend ก็ขอเป็นกำลังใจให้คุณตุ่มและคุณชัย รักและผูกพันกันอย่างนี้ตลอดไปนะคะ
ชุมชนท้องถิ่นน่าอยู่เกิดขึ้นได้อย่างไร เพราะผู้นำชุมชนพร้อม
ขอเสนอให้กำจัดขยะในชุมชน เอ้า
อืม พร้อมคนเดียวอ่ะไม่รอด แล้วถ้าชาวบ้านพร้อมด้วยอ่ะ เรียบร้อย อ้าว
เอาไงต่อนายก ทุกคนครับ
ความรู้พร้อมด้วยถึงจะครบ แล้วชุมชนจะน่าอยู่ยังไง
เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังทีละอย่างเลย
ก็ตรงที่มีลานกีฬาใหม่ มีซุปเปอร์มาร์เก็ต ปลอดสาร มีปั๊มแก๊สส่วนตัว ฟรี มีรายได้ และมี อนาคต เรื่องไหนก็จัดการได้ ถ้าผู้นำพร้อม ชุมชนพร้อม ความรู้พร้อม ร่วมสร้างชุมชนท้องถิ่นน่าอยู่ โทร
มิ้น เสาร์อาทิตย์นี้ว่างวะไปทะเลกัน ทำไมอ่ะ มิ้นไม่รักเราเหรอ
รักสิ
รักก็พิสูจน์ดี
อืม ก็ได้
คิดให้ดีพอได้ก็ไปมีใหม่
รู้ว่าท้องก็ชิ่ง พี่พิสูจน์มาแล้ว
แป๊บเดียวเบื่อก็เลิก
แล้วก็ทิ้งให้เลี้ยงลูกอยู่คนเดียวนี่ไง
เพศสัมพันธ์ใช้พิสูจน์ความรักไม่ได้
วัดพุงก่อนลูก วัดผ่านสะดือจะต้องไม่เกินส่วนสูงหารสอง เกิน อ้วนลงพุง โรคเพียบ
ยังไงแม่
นั่นไง เห็นไหมไขมันอุดตันเส้นเลือดหมดแล้ว
วัดรอบพุงให้รู้ตัวด่วน
น่ากิน
ติดพุง ถ้าจะกินต้องลดพุงก่อน
ยังไงแม่
เลือกกิน ลดทอด ลดมัน เพิ่มผักผลไม้
ไม่เอา ไข่เจียวขาหมูมีไหมจ่ายกี่ของทอด
อร่อยไหม
เลือกกิน ลดพุง ลดโรค
ขั้นตอนสุดท้ายของการลดพุง แกว่งแขน
ยังไงแม่
กางขาเท่าไหร่ แกว่งแขนไปข้างหลังให้สุด แกว่งมาข้างหน้าให้ผ่อน เริ่ม
แกว่งแขนหนึ่งในวิธีลดพุงแต่ถ้ามีพื้นที่มากควรเลือกการเดิน
ไม่มีพุงแล้วกินได้เลยไหมแม่
ได้เลยลูก
ไม่อ้วนลงพุง
ออกมาแล้ว
ชีวิตก็รอดปลอดภัย
เฮ้ยท่านเศรษฐี มีทุกข์อันใดหรือ
เงินทองข้าหามาเท่าไหร่ก็รักษาตัวหมด
ข้าก็เป็นขุนนางใหญ่กลับสั่งสุขภาพตัวเองไม่ได้
นี่เราเป็นสหายกันเหตุใดท่านจึงดูหนุ่มแน่นแข็งแรง
บอกเคล็ดลับข้ามาเดี๋ยวนี้
ท่านมีเงินมีอำนาจก็ซื้อก็สั่งสุขภาพไม่ได้แต่ถ้าอยากได้ข้าให้ฟรี กางขา แกว่งแขน
การแกว่งแขนท่าที่คนจีนใช้สร้างความแข็งแรงมากว่าพันปี
ถ้ามีพื้นที่มากก็
เดินเพิ่มการขยับลดพุงลดโรค
มีเงินแล้วไง
มีอำนาจแล้วไง
การไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐกางขาแกว่งแขน
การแกว่งแขนท่าที่คนจีนใช้สร้างความแข็งแรงให้ร่างกายมากกว่าพันปี
ถ้ามีพื้นที่มากก็
เดิน เพิ่มการขยับลดพุงลดโรค
เล็กยำที่นึง เอาไปไปซื้ออะไรมากินเนี่ย
ทุกครั้งที่คุณสวมหมวกกันน็อก
วิทิต ครับ ลืมอะไรหรือเปล่า
ความห่วงใยนี้ จะอยู่กับคุณไปตลอด ร่วมสร้างกฎสวมหมวกกันน็อกในองค์กรสนใจรับแผนงานที่สอจรสนับสนุนโดยสสส
ช่วง Question of Love
ครับตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ตลาดย่าโมครับวันนี้นะครับเราจะมาถามคำถามครับในช่วง Question of Love ครับและคำถามประจำสัปดาห์นี้คือ
ถ้ามีคนแปลกหน้าเดินมาบอกรักคุณ คุณจะทำอย่างไร
ชื่อโบค่ะ
โบครับถ้าวันหนึ่งมีคนแปลกหน้าครับไม่รู้จักเลยไม่รู้จักกันมาก่อนเดินมาบอกรักเราเราจะทำยังไงครับ
คงเดินหนีมั้งค่ะ
เดินหนีเลยโอ้โหใจร้ายมาก ไม่คุยด้วยไม่โต้ตอบเดินเลยคนแปลกหน้า เดินหนีเลยนะครับโอเคครับ Love in Trend
ค่ะชื่อลูกเกดค่ะ
ลูกเกดครับถ้าวันหนึ่งมีคนแปลกหน้าครับคนไม่รู้จักกันมาก่อนเดินมาบอกรักเราเราจะทำยังไงครับ
ตบหน้ามันเลยค่ะ
ตบทำไมเขาเขามารักเรานะ
ตบแล้วก็บอกว่าทำไมเพิ่งมาตอนนี้ รอนานเกินค่ะรอนานเกิน
แล้วก็จะบอกตอบรับไปเลยใช่ไหม
ว่าไม่ต้องเป็นแฟนค่ะพรีเวดดิ้งได้เลย
พรีเวดดิ้ง Love in Trend
ชื่อกล้องครับ
เบสครับ คิมครับ
โอเคครับถ้าวันหนึ่งมีคนแปลกหน้าครับมาบอกรักเราครับเราจะทำยังไงฮะ
ถามมาว่ามาบอกรักทำไมครับ
อ๋อบอกว่าแอบรักมานานแล้ว
อ๋อแล้วยังไม่รู้จักอะไรครับ
ก็แอบรักห่างๆอ่ะ ทำไงอ่ะ
<laughs> ไม่รู้ครับ
ไม่รู้ยืนเฉยๆ
ครับผมยืนเฉย
ยืนเฉยๆทึ่งอึ้ง
ครับครับ
ไม่พูดอะไรเลย
ครับ
สุดยอดมากโอเคครับ
เดินหนีครับ
เดินหนีทำไมครับ
ไม่รู้จักครับ
ไม่รู้จัก
มั่วๆไม่ชอบ
ถ้าเขาเป็นผู้หญิงล่ะครับสวยด้วยอ่ะ
ไม่เอาครับ
ไม่เอาเอ้าไม่รู้จักสวยด้วยไม่เอาไม่อยากรู้จักด้วย
ไม่ครับ
โอเคครับ
บอกรักตอบไปครับ
บอกรักตอบไปเลยสวยไม่สวยก็ตอบรับเหรอ
บอกรักแล้วก็เดินหนีครับ
อ้าว ยัง โอเคครับ Love in Trend
ขวัญค่ะชื่อกายครับ
โอเคครับถ้าวันหนึ่งมีคนแปลกหน้าครับไม่รู้จักกันมาก่อนเดินมาบอกรักเราเราจะทำยังไงครับๆเดินหนีเฉยๆคือไม่พูดอะไรด้วยไม่สบตาเดินหนีเลยโอ้ยใจร้ายมากเลยครับ
เดินหนีเฉย เดินหนีเหมือนกันครับ
เดินหนี เดินหนีถ้าเขาเป็นผู้หญิงล่ะครับ
ก็ เอาเลย
ตอบรับเลยใช่ไหม
ครับ
โอ้โหสวยด้วยแล้วถ้าไม่สวยล่ะ
ไม่สวยก็ก็ก็ไม่ต้องเอาไง
เอา โอเคครับ
Love in Trend
ชื่อลลิตาค่ะ
พี่เล็กค่ะ
โอเคครับถ้าวันหนึ่งมีคนแปลกหน้าครับไม่รู้จักมาก่อนนะเดินมาบอกรักเราเราจะทำยังไงครับ
อ๋อก็ให้เขาพูดไปก็ความสุขของเขาปล่อยเขา
ยืนเฉยๆให้เขาพูดไปเลย
ให้เขาพูดไปแล้วก็ยิ้ม
จนเขาเหนื่อยอะไรประมาณนี้หรือเปล่าแล้วก็เดี๋ยวเขาหยุดเอง โอ้โหใจดีนะแต่ยังยืนฟังเขาเนาะโอเค
พี่ก็ทำหน้างงๆแบบงงอะค่ะๆแบบงงๆแบบเอออะ
ทำหน้าแบบงง เออเลย
เออ
เออแล้วก็ค้าง
ประมาณนั้น
ค้าง ค้างนานขนาดไหนดีครับ
ก็สัก ห้าห้าวินาทีอะเราเรามาทบทวนก่อน
เขากลัวว่าจะตอบแล้วเขากลับดีไหม
ใช่
โอเคครับผม Love in Trend
อ๋อชื่อแทนครับผม
แทนครับถ้าวันหนึ่งมีคนแปลกหน้าเดินมาบอกรักเราครับเราจะ ทำยังไงครับ
คือผมก็ต้องบอกว่าเออแบบว่าทำไมถึงต้องบอกรักผมครับผมต้องถามเขาก่อน
อ่าบอกว่าแอบรักมานานแล้วอ่ะโอ้โหแบบ
อ่า
แบบแอบแบบแอบแบบห่างๆ
ก็ก็ต้องถามเขาว่าทำไมถึงแบบว่าถึงแอบรักมานานทำไมถึงไม่บอกอะไรเงี้ยบอกตรงๆถ้าไม่บอกแล้วเราจะรู้หรือเปล่าครับผมไม่แน่ใจเหมือนกัน
อ๋อเขาบอกเขากลัว
เขากลัวถ้ากลัวคงไม่รักกันนะครับถ้าถ้าแอบรักกันจริงๆก็ต้องบอกกันตรงๆครับถึงรู้ว่ารักกันจริงๆครับ
แล้วถ้าสมมติเขาบอกว่ายังไม่แน่ใจตอนนี้มั่นใจแล้ว
ก็ เราเป็นผู้ชายเนาะเราจะไปบอกว่าอ๋อได้ครับได้ครับก็ไม่ใช่ครับ
อ๋อ
เราก็ต้องแบบว่าก็รู้สึกยินดีดีใจด้วยว่าที่มีความรู้สึกดีให้กับเราแล้ว
Love in Trend
ชื่อนัทครับ
ชื่อเฟรมครับ
โอเคครับ ถ้าวันหนึ่งครับมีคนแปลกหน้าครับ เดินมาบอกรักเราครับ เราจะทำยังไงครับ
ตกใจครับ
ตกใจ เฉยๆ แล้วก็ไม่ทำอะไรเลย ยืนตกใจค้างไว้ แล้วก็ให้เขายืนบอกรักเฉยๆแค่นี้แหละ อ๋อ <laughs> โอเคครับ อึ้งอึ้งทึ่งโอเค น้องล่ะครับ
ก็ ขอไลน์น้องหน่อย
ขอไลน์โอ้ยคุณเขาแอบรักเรามานานแล้ว เราก็ตอบรักไปเลยดีกว่า
ครับ
แบบขอไลน์คุยกัน เปิดใจคุยกันเลย
คุยกันก่อนครับ
โอเคครับ Love in Trend ครับ
ชื่อตี้ค่ะ
โอเคครับ ถ้าวันหนึ่งมีคนแปลกหน้าเดินมาบอกรักพี่ครับ พี่จะทำยังไงครับ
เดินหนี
เดินหนีทำไมครับเขามาบอกรักนะครับ
ถ้ามาจริงๆก็บ้าแล้วค่ะ
โอ้เขาคือคนบ้าแน่ๆ
ชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์
เราไม่ยุ่งกับคนบ้า
ใช่
โอเคครับ Love in Trend
เฟนค่ะ
ฟ้าค่ะพัดครับ
โอเคครับ ถ้าวันหนึ่งมีคนแปลกหน้าครับ เราไม่รู้จักกันมาก่อนนะครับ เดินมาบอกรักเราเลยเนี่ย เราจะทำไงครับ
ก็ตกใจแล้วก็ถามว่าเขาเป็นใครทำไมถึงมาจีบเราทำไมถึงเลือกเรา
โอ้ย Who are you คุณคือใคร อย่างนี้เลย
Who are you
โอเคครับ น้องล่ะ
เดินหนีเพราะเราไม่รู้จักเขาแล้วเราไม่รู้ว่าเขาเป็นใคร
แต่เขารักนะ รักเราเลยอ่ะ เดินมาบอกรัก
แต่เรายังไม่รู้จักเขา
บอกว่าอุ้ยแอบรักมานานแล้วแอบรักห่างๆเนี่ยรักจริงๆ จากใจจริง
แต่ไม่รู้จักเขาไม่รัก
เดินหนีอยู่ดี จะเดินหนีอยู่ดี ถ้าเขาตามเหรอครับ
ถ้าเขาตาม
วิ่ง
วิ่งเข้าบ้านเลย
โอเคน้องเหรอครับ
เดินหนีครับ
เดินหนี เดินไปไหนครับ
เดินเข้าแผง
เดินเข้าแผง อ๋อที่มีมีใครอยู่แผงหรือเปล่า
มีครับ
อ๋อ ไปหาใคร
หาแม่
หาแม่ บอกแม่แม่มีคนมาบอกรักหนูอะไรเงี้ย Love in Trend
เฮ้ยท่านเศรษฐี มีทุกข์อันใดหรือ
เงินทองข้าหามาเท่าไหร่ก็รักษาตัวหมด
ข้าก็เป็นขุนนางใหญ่กับสั่งสุขภาพตัวเองไม่ได้
นี่เราเป็นสหายกัน เหตุใดท่านจึงดูหนุ่มแน่นแข็งแรง
บอกเคล็ดลับข้ามาเดี๋ยวนี้
ท่านมีเงิน มีอำนาจก็ซื้อก็สั่งสุขภาพไม่ได้ แต่ถ้าอยากได้ข้าให้ฟรีกางขาแกว่งแขน
การแกว่งแขนท่าที่คนจีนใช้สร้างความแข็งแรงมากว่าพันปี
ถ้ามีพื้นที่มากก็
เดิน เพิ่มการขยับ ลดพุง ลดโรค
มีเงินแล้วไง
มีอำนาจแล้วไง
การไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐกางขาแกว่งแขน
การแกว่งแขนท่าที่คนจีนใช้สร้างความแข็งแรงให้ร่างกายมากว่าพันปี
ถ้ามีพื้นที่มากก็
เดิน เพิ่มการขยับลดพุงลดโรค
ชุมชนท้องถิ่นน่าอยู่เกิดขึ้นได้อย่างไร เพราะผู้นำชุมชนพร้อม
ขอเสนอให้กำจัดขยะในชุมชน เอ้า
อืมพร้อมคนเดียวอ่ะไม่รอด แล้วถ้าชาวบ้านพร้อมด้วย เรียบร้อย อ้าว
เอาไงต่อนายก ทุกคนครับ
ความรู้พร้อมด้วยถึงจะครบ แล้วชุมชนจะน่าอยู่ยังไง
เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังทีละอย่างเลย
ก็ตรงที่มีลานกีฬาใหม่ มีซุปเปอร์มาร์เก็ต ปลอดสาร มีปั๊มแก๊สส่วนตัวฟรี มีรายได้ และมี อนาคต เรื่องไหนก็จัดการได้ถ้าผู้นำพร้อมชุมชนพร้อมความรู้พร้อมร่วมสร้างชุมชนท้องถิ่นน่าอยู่โทร
เล็กยำที่นึง
เอาไป ไปซื้ออะไรมากินเนี่ย
ทุกครั้งที่คุณสวมหมวกกันน็อก
วิทิต
ครับ
ลืมอะไรหรือเปล่า
ความห่วงใยนี้ จะอยู่กับคุณไปตลอด ร่วมสร้างกฎสวมหมวกกันน็อกในองค์กรสนใจรับแผนงานที่สอจรสนับสนุนโดยสสส
วัดพุงก่อนลูก วัดผ่านสะดือจะต้องไม่เกินส่วนสูงหารสองเกิน อ้วนลงพุง โรคเพียบ
ยังไงแม่
นั่นไงเห็นไหม ไขมันอุดตันเส้นเลือดหมดแล้ว
วัดรอบพุงให้รู้ตัวด่วน
น่ากิน
ติดพุง ถ้าจะกินต้องลดพุงก่อน
ยังไงแม่
เลือกกินลดทอดลดมันเพิ่มผักผลไม้
ไม่เอาไข่เจียวขาหมูมีไหมอยากกินของทอด
อร่อยไหม
เลือกกิน ลดพุง ลดโรค
ขั้นตอนสุดท้ายของการลดพุง แกว่งแขน
ยังไงแม่
กางขาเท่าไหร่แกว่งแขนไปข้างหลังให้สุดแกว่งมาข้างหน้าให้ผ่อนเริ่ม
แกว่งแขนหนึ่งในวิธีลดพุงแต่ถ้ามีพื้นที่มากควรเลือกการเดิน
ไม่มีพุงแล้วกินได้เลยไหมแม่
ได้เลยลูก
ไม่อ้วนลงพุง
ออกมาแล้ว
ชีวิตก็รอดปลอดภัย
มา ดาด พงอะไรพี่
สวัสดีครับ ขออนุญาตตรวจ
เชิญเลยครับ
ดื่ม บนรถ
แต่ไม่ได้ขับ จับไม่ได้ ไปคันอื่น
ดื่มบนรถก็ผิดกฎหมายแล้วครับ
จับได้
เชิญครับ
จับจริงแค่ดื่มบนรถ
ช่วง Variety of Love Variety of Love สัปดาห์นี้มีชื่อว่า สิบ ข้อที่จะทำให้ผู้หญิงรักคุณผู้ชายมากๆค่ะ สิบ นิสัยที่ผู้หญิงชอบชอบ หนุ่มๆทั้งหลายรู้ไหมคะว่าสาวๆเขาชอบนิสัยแบบไหนของหนุ่มๆกันบ้าง วันนี้เรามีข้อแนะนำให้สำหรับหนุ่มๆ เอาไปใช้เอาใจคุณสาวๆกันค่ะ ไม่ยากเลยนะคะ เพราะบางอย่างก็เป็นนิสัยที่คุณหนุ่มๆทำกันเป็นประจำอยู่แล้ว ลองไปดูกันค่ะ ข้อที่หนึ่ง ชอบผู้ชายที่ให้เกียรติตนทั้งต่อหน้าและลับหลังคนอื่นค่ะ อีโก้น่ะลดลดลงบ้างก็ได้ ไม่ต้องกลัวชาวบ้านเขาหาว่ากลัวภรรยาหรอกนะคะ ข้อที่สอง ชอบผู้ชายพูดจาไพเราะ อ่อนหวานแต่ไม่หย่อแหยะ แฝงความเข้มแข็งในน้ำเสียง คำแทนตัวสมัยพ่อขุนรามคำแหง เอาไว้พูดกับเพื่อน ส่วนกับแฟนไม่ต้อง เพราะแฟนต้องการความจริงใจ ไม่ได้ใช้ภาษาสื่อสารได้อย่างเดียวนะคะ ข้อที่สาม ชอบผู้ชายที่ยิ้มง่ายและมีอารมณ์ขัน จะเก๊กไปถึงไหนล่ะคะหนุ่มๆ ยังไงก็ไม่ได้หล่อขึ้นมาหรอกค่ะ ข้อที่สี่ ชอบผู้ชายที่ช่างเอาใจ จำวันสำคัญสำคัญได้บ้าง ไม่ต้องจำทุกวันหรอกนะคะ แค่วันที่สำคัญสำคัญก็พอ ข้อที่ห้า ชอบผู้ชายที่ดูแล้วอบอุ่น พึ่งพาได้ค่ะ จะได้รู้ว่าเวลามีแมลงสาบวิ่งมา จะได้ไม่โดดมาแย่งเก้าอี้ แล้วกรี๊ดแข่งกับเราไงคะ ข้อที่หก ชอบผู้ชายที่เก่งกาจ มีความเป็นผู้นำ แต่ไม่สำคัญตัวเองและดูถูกเรา รู้แล้วว่าคุณหนุ่มๆนะเก่ง ว่าแต่เก่งพอที่จะรู้หรือเปล่าว่าสาวๆเขาแกล้งโง่นะ ข้อที่เจ็ด ชอบผู้ชายที่รู้จักง้อบ้าง ยิ่งเวลาตัวเองผิดด้วยเนี่ย คำว่าขอโทษขอโทษน่ะ พูดไม่ยากนะคุณผู้ชาย ข้อที่แปด ชอบผู้ชายที่แต่งตัวภูมิฐาน สะอาดสะอ้าน เวลาควงด้วยจะได้รู้สึกภูมิใจไม่อายชาวบ้าน และที่สำคัญถ้าคุณหนุ่มๆดูดี จะทำให้สาวอื่นอิจฉานั่นแหละ สิ่งที่คุณสาวๆชอบ
ข้อที่เก้าชอบผู้ชายที่เสมอต้นเสมอปลาย แสดงออกว่ารักอย่างสม่ำเสมอ ผู้หญิงเป็นคนที่หวั่นไหวง่าย ต้องย้ำกันบ่อยๆนะคะหนุ่มๆ และข้อสุดท้ายข้อสิบ ชอบผู้ชายที่เวลาไปไหนมาไหนก็บอกกันบ้าง ไม่ได้อยู่คนเดียวแล้วนะคะทำอะไรนึกถึงคุณสาวๆกันบ้างค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะคุณหนุ่มๆ วิธีง่ายๆ เทคนิคเล็กๆ น้อยๆ เหล่านี้ที่คุณหนุ่มๆ น่าจะจำไปใช้กับคุณสาวๆกันบ้าง เพื่อที่เธอจะได้มีความสุข และอยู่เคียงข้างกับคุณหนุ่มๆ ตลอดไปยังไงล่ะคะ
LOVEintrend ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมรายการเราทางช่อง Cable News และ เค ซี วัน ครับ
และท่านใดมีข้อเสนอแนะหรือมีคำติชมรายการก็สามารถทำได้ผ่านทางช่องทาง Facebook Fanpage ของเรานะคะ หรือจะโทรเข้ามาที่ ศูนย์ แปด เก้า สี่ สอง แปด สาม สี่ ห้า สี่ ค่ะ
และทุกท่านยังสามารถติดตามชมรายการย้อนหลังทาง YouTube Channel ของเราครับ แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า ความรักไม่เคยตกเทรนด์ อินเทรนด์ตลอดเวลา และจะอินเทรนด์ตลอดไปครับสวัสดีครับ
และจะอินเทรนด์ตลอดไปค่ะสวัสดีค่ะ